น้องโอ๊คก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้น้องโอ๊คกำลัง
อีนี่ก็หันดากมาตะคล้อง
กินข้าวน้องต้นโอ๊คมาถึง101แล้วครับผมสวัสดีครับทุกๆคน โอ๊คอร่อยเปล่าโอ๊ค อร่อยไหมครับกินไข่
อร่อยครับ
วันนี้มีต้มไก่ แกงไก่ใส่ฟักขออภัยค่ะมีลาบเนื้อวัวดิบ แล้วก็ ลวกจิ้ม แกงขี้เหล็ก อันนี้คุณตาใส่เสื้อสีแดง
เด้อกินข้าวเด้อ
อันนี้น้องเค้กอันนี้น้าไทยอันนี้น้าน้อยเห็นแต่หัว อันนี้น้องอ้อ คุณยายน้องต้นโอ๊คครับผม
ใช่
เว้ยอย่าทำอย่างนี้ลูกไม่ดีไม่ดีไม่เอาไม่เอา
อย่าเฮ็ดลูกหล่ะ โอ้ยเนาะ
ขอตัวกินข้าวกันนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม